เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันใน map Anime Switch นะครับ map เดิมที่สอนเล่นไป map ที่แล้วเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Toji buff 0.1% ครับที่ผมบังเอิญสุ่มได้มาเพราะใส่โค้ดนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย อยากมี Robux กันหรือเปล่า ต้องร้านนี้เลย เอาละครับผมเราก็จะมาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับผมก็จะเริ่มกันที่โค้ดนะครับซึ่งวันนี้มีโค้ดใหม่หลายโค้ดมากนะครับผมแล้วก็มีโค้ดที่ได้ trait reroll ด้วยนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังนะครับเพราะว่าในประกาศของเกมเนี่ยเขาบอกว่าจะหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมก็ได้ขึ้นทุกโค้ดไว้ก่อนนะเผื่อคนดูยังใส่ได้อยู่นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทั้งหมดก็เดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย trait นะครับว่า Toji ได้ trait อะไรมานะครับซึ่งของผมเนี่ย Toji เนี่ยจะเป็นฮีโร่นะครับ
You too can become a hero.
นี่เลยจะอยู่ที่ 0.1% ครับ ซึ่งผมสุ่มไปหมดเลยมันให้มา 10 ผมสุ่มหมด แล้วมันได้รอบสุดท้ายพอดี ซึ่ง buff ฮีโร่นะครับ จะเพิ่ม stat ให้เรานะครับ stat ability strength แล้วก็ utility stat ครับบวก 5 นะครับ แล้วก็เพิ่มพวกมันเนี่ยไปอีก 50%นะครับ ผมไม่รู้ว่าคำว่าเพิ่ม increase them by 50%เนี่ยคืออะไรนะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าให้เดาๆเนี่ยก็คือเพิ่ม damage หรือเพิ่มอะไรพวกนี้ไปอีก 50%นะครับผม โอเคต่อมานะครับ เราจะมาดูกันที่ตัว Toji นะครับว่ามี skill อะไรบ้างเนาะเพราะผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ Toji เนี่ยจะมี skill ทั้งหมด 4 อันนะครับ ซึ่ง damage ก็นี่เลยครับ 30 25 25 35 นะครับเวลผมเนี่ยยัง 1 อยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาเนาะแล้วก็ stat ยัง0หมดเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเจ้า Toji เวล1เนี่ยตัวเดียวนะครับเราจะลงดันของเลเวลเนี่ยไปได้เท่าไหร่นะครับผมเอาละครับแล้วก็มาถึงเกาะของมันแล้วนะครับ ซึ่งเกาะนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับผมเซนทรัลเลยเนาะก็มาเราก็ไปเริ่มที่ play กันเลยนะครับก็เอาก่อนผมลืมบอกครับก็นี่นะครับตัว Toji ที่มี buff ฮีโร่นะครับตัวมันก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวอื่นๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาลงกันเลยนะครับดัน Crusade ครับหรือว่าดันที่เอาไว้ฟาร์มเวลนั่นเองโอเคมาดูกันนะครับว่าเจ้า Toji เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับโดยการที่ผมจะใช้ Toji ตัวเดียวเลยนะครับจะไม่สลับตัวอื่นเข้ามาใช้เลยเนาะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับผมเอาละครับมาอยู่ในดันกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอาจจะเร่ง speed คลิปนะครับแล้วก็ตัดตอนที่ผมพูดมาครับอย่างแรกเรามารีวิว skill กันดีกว่า skill ที่1นะครับ Silence ใช้ไปเลย อุ้ย เท่ว่ะ Toji skill 2ครับผม Rapid เป็นการ dash ไปข้างหน้านะครับผมซึ่งเมื่อกี้แม่งไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่อย่าพึ่งพี่ skill 2โอเคเป็นการ dash นะครับแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมขอ ฟาร์ม stat แบบ โอเคนะครับ damage สังเกตนะครับคนดูคือ damage เนี่ยคือมันอยู่ที่แบบตีทีละ8เลยนะครับซึ่งผมไม่ได้อัพ stat เลยนะครับผมซึ่งแม่งโคตรแรงนะครับไอ้ buff ฮีโร่เนี่ย มาต่อมานะครับท่า3นะครับลอนกุเทนโชนะครับ โอ้เป็นการทุบพื้นนะครับแล้วก็หินมันจะลอยขึ้นมาแล้วเราก็แบบตีมันลงไปนะครับผมซึ่งโคตรแรงเมื่อกี้ท่าสุดท้ายนะครับเทนรันนะครับเทนรันหรือเทนแลนไม่รู้อ่านมั่ว อุ้ยเป็นการเหมือนเราโดดหรอหรือเราล่องหนสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมขอลองใช้ใหม่เนาะ เป็นการล่องหนนะครับในแบบว่าชั่วขณะหรือว่าวิ่งไวนี่แหละผมว่าเนี่ยมันจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับเราสามารถแบบว่า พุ่งไปได้นะนี่อย่างนี้เลยแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมซึ่งโอ้ผมว่าตัวมันโหดอยู่นะเนี่ยโทจิใช้ได้เลยรวมถึงแบบ buff แม่งก็ buff มาแบบโกงมากๆนะ โอเคนะผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าโทจิตัวเดียวเนี่ยเราจะไปได้ถึงด่านไหนนะครับก็ไว้เจอกันตอนจบเลยแล้วกัน เอาแล้วผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดันครูเซดครับซึ่งตอนจบแล้วเนี่ยเราได้เวลโทจิมาที่เลเวล17นะครับซึ่งโดยรวมเนี่ย damage ค่อนข้างจะแรงนะครับคือตีธรรมดาตอนเลเวล1นี่ก็คือ damage 8แล้วเนาะ skill ก็คือ damage 50 กว่าเลยนะก็คือถือว่าแรงมากนะครับซึ่งเราจบได้ที่ชั้น 10 นะครับสำหรับโทจินะโดนบอสฟิสเซอร์ปาบอลเกนกิใส่หน้าตายห่าไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโทจิ buff 0.1% นะครับผมว่ามันโกงมากๆนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย